สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายเบอร์สุขุสุคนค่ะ มาอีกแล้วค่ะ ปุ๋ยประทุมราช Channel พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องค่ะมื้อนี้ปุ๋ยกับแม่นะคะ
มาหาเห็ดอีกแล้ว
แม่นค่ะ มาหาเห็ดอีกแล้วหาเห็ดอีกตามเคยเนาะแม่เนาะ
มันนั่งจุ่มๆอยู่นี่แหล้วบ่มาก็อยากมานี่
ค่ะ
งามๆเลย
มื้อนี้ขึ้นเทิงดานเนาะแม่เนาะ เปลี่ยนบรรยากาศค่ะมื้อนี้พาพี่น้องมาชมวิวพร้อม
ดานไกลๆบ้าน
จ้า
เมื่อยผู้เฒ่าขึ้นภู
<laughs> อีแม่แล้วว่าเมื่อยแล้ววะออกกำลังกายค่ะ พี่น้องพาแม่มาออกกำลังกาย
ปุ๋ยมันบ่เคยเห็น บ่ค่อยได้ขึ้นมา สมัยตะกี้แม่มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่แถวนี้ล่ะ สมัยเดี๋ยวนี้มันก็บ่มีผู้มาเลี้ยงแล้วแม่หญ้าเต็มทีบอยู่ ขังคอกไว้ จังสีงัวมันกินเบิดเลย
แม่กินแล้วบ่น่ะ พ่อจะปิดเด้อ
ไปส่งนี่บ่
นี่ค่ะนี่ค่ะจะเอ๋เฮ็ดทั้งผู้เป็นแนวนี้พี่น้อง
ย่ามเดือน3ได้เป็นอยู่ดอกก้อย
ย่างต่อค่ะพี่น้อง
ต้นนั้นนี่แล้วก็เขาจะเอาไปคน แกงเห็ดมันจังบ่เบื่อ
เว้ย
ถึงมาผู้เก็บดอกหวานลงมาดานเก็บดอกก้อยเนี่ยเพิ่นว่า
ปุ๋ยปทุมราชฝากช่องปุ๋ยปทุมราช Channel ด้วยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ขึ้นทั้งผู้จ้า ชู2 นิ้วสู้ๆค่ะ บรรยากาศแบบนี้พี่น้องวิวทิวทัศน์แบบงาม อุ้ย หยังนี่พี่น้องมาช่องมึงหู หยังเนี่ย ทำแคค่ะทำแค อู้แบบสวยค่ะแบบสวย นี่ บรรยากาศดีค่ะ หาอยู่หากินหาอยากหากินตามธรรมชาติคือเก่าพี่น้อง นี่เด้เห็ดตัวนี้ เห็ดนาเล
เฮ็ดนี่แม่ก็ตาดี
พี่น้อง ดอกแข็งๆอยู่เลย เมียน นี่เด้จ้าดอกหนึ่งนี่ เห็ดไข่เนาะพี่น้อง ดอกสองพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ตุ๊ดตีนมันออกในจักหน่อย มีแต่ดอกจุ่มๆค่ะ เห็ดดินพี่น้อง
อืม
อะไรหนูอะหนูอะหนูหนู ค่ะภายในกวนขาขั้นสมมติว่าเฮาเห็นเห็ด ยุงโอ้แปรงฟันหรือเปล่านี่ทำไมเหม็นจัง ยุงกัดหู อ่ะของเอา ถือเอาเด้อ อ่ะมาพี่บาน มาพี่ มาพี่ มา โอ้เขาตามให้บัด เก็บ เด้ละดอกเห็ด นี่พี่น้อง ดอกอ่อนๆค่ะ ดอกงามๆเห็ดมีแต่ดอกจุ่มๆขาวๆอันนั้นดอกนี้ ใช่เราแผนกถือกระตาไปใส่ละ ครับมาค่ะ มาเก็บเห็ดค่ะแผนกถือกระตา เอามาพี่แม่พ่อเห็นแล้วแม่พ่อเห็นแล้ว ติงลิงติงลิงติงลิงติง จืกยจืกยเอ้าแม่พ่อเห็นแล้วลูกแม่พ่อเห็นแล้วมาพี่มาพี่ พูดพูดดิ อู้ อู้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  เก็บเห็ดค่ะ เนี่ยพี่น้องเห็ดนาแล เอาอีแม่แล้วคือไปไว้ เฮ้อ แม่ขึ้นไปแล้วบ่นี่ เห็นบ่ แม่ขี้หนักเจาะตาย ฮะ เดี๋ยว นี่ไง
ย่างมันอยู่ ได้แน่
มากับไผ
เออมันเฮ็ดว่าไอ้เฮ็ดปึงกินอยู่เสมอเนี่ย เอาไปให้แม่เบิ่ง กินอีก นี่ก็ไทยเนี่ย
มาก็อีจอม
เขาใช่
นี่เดี๋ยวดอกนึง
งง
หอดได้บ่
นี่ดิ
เจ้านี่ก็เจ้าได้ที่บ่
โอ้เฮ็ดขาวอีหัน
เออ
ฮะ
เจ้าก็เจ้าได้หลาย
บ่ฮู้
เจ้านี่บ่ได้มาพี่ก็ได้
เดี๋ยวก็บ่ได้มา
นี่ไง
ไม่มีวะ ขาวมาเก็บนี่
แต่ว่ามันแข็งถ้ามันแข็งก็อัน พี่น้อง นี่ไงจ๊ะ
นี่ นี่อยากจะว่านี่ บ่แม่น บ่แม่น
ค่ะ เก็บเห็ดพี่น้อง
มา
เอ๊ะอันนี้ค่ะ
ต้องกินต้องอาบเนาะ
คุณน้องเล่นน้ำ ฮัลโหล หนู อาบน้ำไหม
ต้องกินต้องอาบไม่ไว้ต้องอาบน้ำ
อาบน้ำไหมลูกไหม น้ำเย็นเย็นพี่น้องอู้เย็นแบบเย็น อู้ นี่ค่ะ ว้าว ค่ะฝากช่องปุ๋ยปทุมราช Channel นี่เด้อพี่น้อง ฝากน้ำพอน้ำแม่น้ำพีน้ำหนองรู้สึกว่าเลี้ยวไปเห็นเห็ดแหละ โอ้โอ้โอ้ลม เห็นละบ่เห็ด เห็ดทานก็เห็นอยู่เด้ หอนเดี๋ยวนี้จักหน่อย
จักสิมีบ่มี
วิวดีๆค่ะ
ฮ้อนคือเดือด
เปลี่ยนหมวกก่อนฮ้อนแดด
ไปเอาหมวกไปเลี้ยง ไปข้าวไปกินห้าเลี้ยง ถ้าสิชวนพอมันเลี้ยงหมวกนี่ มันมีหมู่ชวนปุ๋ยบ่
ค่ะย่าง
โอ้ย
ต่อแถว
คือม่วนแหละ
ขึ้นตั้งภูเนาะ จะเมื่อยแล้ว
เห็ดมันออกเครื่องฟูอยู่บ่
เขาเจ้าขีดหยัง
โอ้ จักสิโผอยู่พุ่น
โอ้ พี่น้อง งามพี่น้อง วิวสวยๆ
คนเขาเก็บเลย
นั่น นั่นก็นั่น อุ้ย นี่เด้ ดอกแบบสวย เห็ดนาแลพี่น้อง เห็ดนาแล เห็ดหลังแหล่ นี่เด้ นี่เด้ ดอกหนึ่ง
โอเคว่ะ ไปบ่ได้เลย
นี่จ้า
เอ้า
ย่าง ย่าง ย่างลูกย่าง ฟุ้งฟิง ง่ายบ่ลูก ไปเลย แต่เก่าคุณนุ่มมูนี่แล้วเห็ดก็ได้ พี่น้องดอกไม้ป่าแบบงาม ดอกไม้นะ ดอกไม้ทั้งผู้พี่น้อง สีม่วง ดอกหยังนี่แม่ ดอก NR NR โอ้โห แบบกล้วยไม้ป่าค่ะ แบบสวย นี่ ดอก นี่จ้า จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ <laughs> ย่างต่อพี่น้อง แทมแทะแหลมแทมแทม ได้ส่ำนี้ค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชม ลาพี่ลาน้อง ลาพ่อลาแม่ไปซะก่อนเนาะค่ะเนาะ มื้อหน้าจั่งพบพ้อกันอีกเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ ฝากช่องปุ๋ยปทุมราช Channel นำเด้อพี่น้องเด้อค่ะ บ๊ายบาย